นี่ครับสามสิบนาทีผ่านไปครับมาเปิดดูกันครับ ต้มแซ่บขาหมูคากิ นี่ครับ เดือดสบุนสบุนน้ำข้นขนาดครับ ได้ตีแล้วครับเดี๋ยวมาปรุงรสกันเลยครับ ครับผมต่อไปปรุงรสเลยครับ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หลายแซ่บหลาย ไปก็รสดีนะครับ รสดี นี่ครับ น้ำปลาร้าเล็กน้อย ยันต์ชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้ ไปก็